ดนตรีหนังตะลุงในอดีตมีความเรียบง่าย ชาวพื้นบ้านในท้องถิ่นประดิษฐ์ขึ้นเองได้ โดยใช้วัสดุในพื้นบ้าน มีทับกลองโหม่งฉิ่งเป็นสำคัญ ปี่ซอเกิดขึ้นภายหลังก็คงใช้วัสดุพื้นบ้านอยู่ดี ต่อมาวัฒนธรรมภายนอกโดยเฉพาะดนตรีไทยสากล หนังตะลุงจึงเพิ่มเครื่องดนตรีใหม่ๆเข้ามาเสริมเช่นกลองชุดกีตาร์ไวโอลินออร์แกน และจำนวนลูกคู่ก็เพิ่มมากขึ้น ทับเป็นเครื่องกำกับจังหวะและท่วงทำนอง ผู้บรรเลงดนตรีหรือเรียกว่าลูกคู่ชิ้นอื่นๆ ต้องคอยฟังจังหวะยักย้ายตามเพลงทับ ซึ่งนิยมเพลงที่นิยมมีอยู่สิบสองเพลง ทับหนังตะลุงมีสองใบ ใบหนึ่งเสียงเล็กแหลมเรียกว่าหน่วยฉับ อีกใบหนึ่งเสียงทุ้มเรียกว่าหน่วยเทิง ทับหน่วยฉับเป็นตัวยืน ทับหน่วยเทิงเป็นตัวเสริม โดยทั่วไป ทับนิยมทำด้วยแก่นไม้ขนุน นำมาเจาะกลึงให้มีรูปทรงตามความต้องการ มีลักษณะคล้ายกลองยาว มีความยาวประมาณ สิบห้า นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หก นิ้ว ลงน้ำมันชักเงาด้านนอก หุ้มด้วยหนังข้าง ปัจจุบันใช้ฟิล์มเอ็กซเรย์แทน ตรงแก้มทับร้อยไขว้ด้วยเชือกได้ หรือไนล่อน ร้อยด้วยหวายลอดเข้าไปในปลอกหวายส่วนหลัง ดึงหวายให้ตึงเสมอกัน สอง โหม่ง หรือฆ้องคู่ เป็นเครื่องกำกับการขับบทของนายหนัง โหม่งมีสองใบ ร้อยด้วยเชือกแขวนไว้ในรางไม้ ห่างกันประมาณสองนิ้ว เรียกว่ารางโหม่ง ใบเสียงแหลมเรียกว่าหน่วยโหม่ง ใบเสียงทุ้มเรียกว่าหน่วยทุ้ม ตัวโหม่งทำด้วยทองเหลืองหรือทองแดงหรือสำริด โลหะผสมทองแดงกับดีบุก โหม่งสำริดชาวบ้านเรียกว่าโหม่งมิด โหม่งใช้ไม้ตีอันเดียว ปลายข้างหนึ่งพันด้วยผ้าหรือสวมยาง ทำให้โหม่งมีเสียงนุ่มนวลและสึกหรอน้อยใช้ได้นาน สาม กลอง เป็นกลองขนาดเล็กทำด้วยไม้ขนุน มีหนังหุ้มสองข้าง หน้ากลอง มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดถึงสิบ นิ้ว ท้ายเล็กกว่าตรงกลางเล็กน้อย กลองหนังตะลุงแบบดั้งเดิมมีหนึ่งลูก เรียกว่ากลองตุ๊ ปัจจุบันใช้กลองชุดแบบสากลแทน สี่ ฉิ่ง ใช้ตีเข้ากับจังหวะโหม่ง บางคณะคนตีโหม่งทำหน้าที่ตีฉิ่งด้วย ฉิ่งฉับ ฉิ่งของหนังตะลุงมีหนึ่งคู่ ใช้กำกับจังหวะ ห้า ปี่ ปี่เป็นลักษณะของปี่ไฉน หนังตะลุงใช้ปี่กลางบรรเลงเพลงต่างๆ ปี่หนังตะลุงทำด้วยแก่นไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้รัก ไม้พยุง ไม้ชิงชัน ไม้มะปริง ไม้มะม่วง เหล่านี้เป็นต้น มีเคล็ดลับสำหรับเลือกไม้ที่ทำปี่ด้วย จะต้องเลือกไม้จากไม้เนื้อแข็ง หาง่ายและมีความหมายดี แสดงถึงความนิยมชมชอบของคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเครื่องดนตรีของหนังตะลุง ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ